สวัสดีค่ะพี่เรืองนะคะ ตอนนี้อายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะ ตอนนี้เป็นแม่บ้านเลี้ยงหลานอยู่บ้านค่ะทำไมพี่เรืองถึงทำอินดีมนะคะ เพราะสามีทำงานคนเดียวไม่พอจ่ายนะคะ พี่เรืองเออดีใจมากๆเลยค่ะ ตอนนี้พี่เรืองมีรายได้มากกว่า หกหมื่น แล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนรงค์คุณเมือง อายุ สามสิบสี่ ปี ตอนนี้เป็นพนักงานขับรถส่งของนะครับ ทั่วประเทศ ทำไมถึงมาทำอีดีมก็อยากจะปลดหนี้ เพราะว่าผมเป็นหนี้เยอะ ตอนนี้ครับ รับรายได้มากกว่า สามหมื่นกว่าบาทแล้วครับผม
สวัสดีค่ะ บังออนโอลิฟนะคะ อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีค่ะ อาชีพค้าขายค่ะ เปิดร้านค้าร้านถูกดีมีมาตรฐานค่ะ แต่อยากมีรายได้ เลยมา หาอาชีพเสริมมาทำอินดีผลลัพธ์แล้วค่ะ ทำมาได้สักพักหนึ่งก็ตอนนี้มีผลลัพธ์มากกว่า สองแสนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะสารัตน์อานนท์ศิลป์นะคะ อาชีพแม่ค้าขายของชำตามตลาดนัดค่ะ เปิ้ลทำแม่ค้าขายของชำมาประมาณ สิบสอง ปีนะคะ แล้วก็มาเจอธุรกิจอินดีมเนื่องจากตัวเองอ่ะเจอวิกฤตทางเศรษฐกิจตั้งแต่โควิดมานะคะ สามีตกงาน แล้วก็เราก็เลยรายได้ไม่พอกับรายจ่าย ก็เลยมองหาอาชีพเสริม จึงมาเจออินดีมโปรเจกต์ตรงนี้ค่ะ แล้วเข้ามาศึกษาและลองทำดูนะคะ ผลผลตอบรับดีมากค่ะ ปัจจุบันนะคะทำมาเกือบสี่เดือนนะคะ แต่รับรายได้ทางครอบครัวมากกว่า เจ็ดหมื่น แล้วค่ะ
ผมเทียครับ อายุ สี่สิบเอ็ด ปีครับ ผมก็ทำงานประจำมา ยี่สิบ ปีครับ รายได้กับรายจ่ายมันไม่เพียงพอ ผมเลยมองหารายได้อีกช่องทางหนึ่งครับ ผมก็เลยมาทำอินดีม
สวัสดีค่ะ ชื่อประพันธ์เปี่ยมประชานะคะ ชื่อเล่นก็ถิงค่ะนะคะ อาชีพนะคะ ตอนนี้ก็เลี้ยงเลี้ยงหลานอยู่บ้านนะคะ อยากมีรายได้ค่ะ เพื่อสามีช่องทางหนึ่งนะคะ เพราะว่า ช่องทางเดียวไม่พอกับการใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ก็มองหาโอกาสแต่ก็ได้เจอโอกาสที่อินดีมนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็มีรายได้แล้วนะคะ ประมาณ แปดแสนบาทค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อศรีสาครแก้วเจนครับ ชื่อเล่นชื่อสาครครับ ตอนนี้ก็ อายุก็ เป็นเพียงตัวเลขเนาะก็ห้าสิบเอ็ดปีแล้ว ก็คือ อยากมีรายได้เพิ่มอยากมีรายได้เสริมก็มา หกหมื่นกว่าบาทแล้วครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเล่นชื่อมาร์คชื่อจริงชื่ออภิสิทธิ์ผู้ชง อายุ ยี่สิบแปด ปี อดีตพนักงานประจำแล้วก็ไรเดอร์ ตัวผมเองก่อนจะมาทำอีดีมประสบอุบัติเหตุและก็เจอวิกฤตทำให้ผมมาตัดสินใจทำอีดีมปัจจุบันนี้รับรายได้ทั้งครอบครัวมากกว่า สามแสน และตัดสินใจ ออกจากงานมาทำมาทำอินดีมออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ อดีตก็เป็นพ่อค้าขายลูกชิ้นตามตลาดนัดนะฮะบอกเลยว่าผมขายของเนี่ยมา สิบสอง ปีครับ เพราะอะไรครับผมถึงตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจยิม เพราะว่าอาชีพค้าขายของผมเนี่ยฮะยิ่งขายก็ยิ่งเป็นหนี้ก็เลยอยากจะมาปลดหนี้ที่อินดีนะครับแล้วก็อยากจะมีรายได้เพิ่มรายได้เสริมนะฮะอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมครับ วันนี้ครับตัวผมเองก็ตัดสินใจ ที่จะประสบความสำเร็จในธุรกิจอินดีมเลยนะเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจบอกเลยว่าผลลัพธ์นี้มหัศจรรย์มากๆนะฮะตอนนี้ครับผลลัพธ์ที่ได้จากธุรกิจยิมมากกว่าสามล้านบาทแล้วฮะ